เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่คุณมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม แต่กลับไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้จนคนอื่นเข้าใจ หรือบางครั้งคุณอาจจะพลาดโอกาสสำคัญเพียงเพราะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ในโลกที่ทุกอย่างกำลังเคลื่อนไหวไปอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการสื่อสารมีความสำคัญไม่แพ้ความเก่งในด้านอื่นๆ เพราะต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่สามารถอธิบายความคิดของตัวเองได้ มันก็เหมือนกับการซ่อนเพชรเอาไว้ในกล่องที่ไม่มีใครเปิดออกทักษะการสื่อสารนะครับ มันก็เหมือนกับสะพานที่เชื่อมระหว่างความคิดของคุณ กับความเข้าใจของผู้อื่น มันคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณสามารถนำเสนอความคิด สร้างความเข้าใจ และเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง การสื่อสารที่ดีนั้นสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลวได้ เพราะคนที่สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ มักจะเป็นผู้นำและเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับ เป็นผู้ที่สามารถคว้าโอกาสสำคัญในชีวิตได้เสมอเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปฟังกันครับ ผมอยากลองชวนคุณจินตนาการดูนะครับว่าผลกระทบอะไรของการที่คุณเป็นคนที่เก่ง แต่คุณยังพูดยังสื่อสารออกมาไม่เป็น คือหลายคนอาจเคยเผชิญกับสถานการณ์ที่มีความสามารถ แต่ไม่สามารถแสดงออกหรืออธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ นี่คือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากคุณเป็นคนเก่งที่คุณไม่เป็นนะครับ คุณอาจจะพลาดโอกาสในอาชีพการงานเพราะการสื่อสารที่ไม่ดีอาจทำให้คุณไม่ได้รับการโปรโมทหรือไม่ได้รับโอกาสในการทำงานโปรเจกต์สำคัญสำคัญ เพราะคนอื่นไม่เข้าใจความสามารถที่แท้จริงของคุณ หรือบางครั้งอาจจะขาดการยอมรับและความน่าเชื่อถือ คนที่สื่อสารไม่เก่งมักถูกมองว่าไม่มีความมั่นใจ หรือไม่มีความน่าเชื่อถือเลย ทั้งที่พวกเขาอาจจะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมก็ตาม และความสัมพันธ์ที่อาจไม่ราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าหรือแม้แต่คนในครอบครัว การขาดทักษะการสื่อสารนั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความขัดแย้งได้อย่างง่ายดาย เห็นไหมครับว่าการขาดทักษะการสื่อสารที่ดี อาจทำให้เราดูเหมือนไม่มีตัวตนในที่ประชุม หรือไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความก้าวหน้าในชีวิตและการทำงานอย่างมาก เราลองมาค่อยๆเปลี่ยนตัวเองกันเลยดีกว่าครับ ทักษะแรกนะครับที่ผมอยากให้คุณลองเพิ่มนั่นก็คือการพัฒนาทักษะในการฟังหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดของการสื่อสารนั่นคือการฟัง เพราะการฟังอย่างตั้งใจนั้นไม่ใช่แค่การฟังแบบผ่านๆ แต่เป็นการให้ความสำคัญ ให้ความสนใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูด และพยายามเข้าใจความหมายมันอย่างลึกซึ้ง การเป็นผู้ฟังที่ดีนั้นอาจจะเริ่มจากการตั้งใจฟัง หลีกเลี่ยงการทำสิ่งอื่นระหว่างการสนทนา เช่นการเช็คโทรศัพท์ หรือการมองไปที่อื่น เพื่อให้ความสนใจที่อีกฝ่ายอย่างเต็มที่ หรือการใช้ภาษากายแสดงความสนใจ เช่นการสบตา การพยักหน้า และการแสดงสีหน้าที่เหมาะสม เพื่อแสดงให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณกำลังฟังอย่างตั้งใจนั่นเอง หรือการสะท้อนความเข้าใจของคุณ เช่นอาจจะลองพูดทวนในสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูด เช่นถ้าฉันเข้าใจถูกคุณหมายถึงอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนู้นใช่ไหม สิ่งนี้ช่วยให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณฟังและเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ เพราะฉะนั้นนะครับการฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยสร้างความไว้วางใจและทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูด ทีนี้เรามาเข้าประเด็นของ อี พี นี้กันนะครับ นั่นคือการสื่อสารให้มีเสน่ห์ สื่อสารอย่างไรให้มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ การสื่อสารอย่างมีเสน่ห์เนี่ยไม่ได้หมายถึงการพูดเก่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสื่อสารที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ และสร้างความประทับใจ โดยอาจจะมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้นะครับ การเลือกใช้คำพูด เราควรใช้ภาษาที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาและเข้าถึงง่าย หลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์เทคนิคที่ซับซ้อนเกินไป หากจำเป็นต้องใช้ศัพท์เฉพาะ เราก็ควรอธิบายเพิ่มเติมให้ชัดเจน อีกเรื่องนั้นก็คือการปรับโทนเสียงครับ โทนเสียงในการสื่อสารควรแสดงถึงความมั่นใจ และความเป็นมิตร เช่นคุณอาจจะพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงและชัดเจน แต่ไม่แข็งกระด้างจนเกินไป หลีกเลี่ยงการที่คุณพูดเร็ว พูดรัว เพราะจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจได้ยาก นอกจากนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงการพูดด้วยเสียงที่เบาหรือลังเล เพราะจะลดความน่าเชื่อถือลงได้ ภาษากายนั้นก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าภาษากายเป็นส่วนสำคัญในการเสริมความน่าเชื่อถือนะครับ เช่น การยืนหรือการนั่งตัวตรง การสบตากับผู้ฟังอย่างพอดี การใช้ท่าทางประกอบคำพูดช่วยให้เนื้อหาที่สื่อสารนั้นมีพลังและเข้าใจง่ายขึ้นนั้นก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ การพูดที่กระชับและชัดเจนเนี่ย มันสามารถทำให้เราสื่อสารได้ตรงประเด็นเข้าใจง่าย ช่วยให้อีกฝ่ายรับสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลีกเลี่ยงการใช้คำซ้ำซ้อนหรืออ้อมค้อม โดยเน้นการใช้ประโยคสั้นๆที่เข้าใจง่าย และคุณก็ต้องสื่อสารด้วยความมั่นใจ การพูดอย่างมั่นใจ เช่นการใช้เสียงที่ชัดเจน การเว้นจังหวะที่เหมาะสม และการไม่พูดตะกุกตะกัก จะทำให้อีกฝ่ายเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณจะสื่อสารมากขึ้น หรือบางครั้งคุณก็ต้องนึกถึงผู้ฟังด้วย เช่นคุณกำลังพูดอยู่ คุณอาจจะต้องลองตั้งคำถาม หยุดพูด และฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ไม่ใช่จะพูดอย่างเดียวนะครับ เพราะมันจะช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เกิดบทสนทนาที่มันสามารถต่อยอดไปได้ เห็นไหมครับว่าการสื่อสารอย่างมีเสน่ห์ไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มโอกาสในการโน้มน้าวใจ และสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น แต่มันยังช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกสถานการณ์ด้วย การสื่อสารอย่างมีเสน่ห์ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการโน้มน้าวใจและสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่นนะครับ ทีนี้อีกทักษะหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้นั่นคือการสร้างความเชื่อมโยงกับผู้อื่นในขณะที่คุณกำลังคุยกับเขา การสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่การพูดและการฟังเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างความเชื่อมโยงและความไว้วางใจให้กับผู้อื่นด้วย เราอาจจะต้องแสดงความจริงใจในการพูดหรือฟัง เพราะการแสดงความจริงใจและการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้อื่นช่วยสร้างความไว้วางใจได้ หรือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น การจำชื่อ การจำเรื่องที่อีกฝ่ายเล่าไว้ก่อนหน้า หรือการใช้ทักษะการเล่าเรื่อง storytelling การเล่าเรื่องนั้นช่วยสร้างความเชื่อมโยงและทำให้การสื่อสารมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น การสร้างความเชื่อมโยงนี้กับผู้อื่น ช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้ผมก็อยากฝากบทเรียนเอาไว้นะครับ ให้ทุกคนได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสารในชีวิตประจำวัน การพัฒนาทักษะการสื่อสารเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ในชีวิตประจำวัน ลองดูนะครับ คุณลองเริ่มจากการที่คุณฝึกพูดในที่ประชุมบ่อยๆ ลองฝึกแสดงความคิดเห็น หรือพูดในที่ประชุม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการสื่อสาร แรกๆอาจจะยาก อาจจะกลัว อาจจะเขิน อาจจะอาย คุณไม่ต้องกลัวนะครับ คุณแค่พูดและสื่อสารมันออกไป หรือการฝึกการสื่อสารในสถานการณ์ต่างๆ เช่นการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน การนำเสนอไอเดีย หรือการเจรจาต่อรอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกทักษะการสื่อสารในชีวิตประจำวันเช่นกัน อีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นคือการเปิดใจรับฟัง feedback การรับฟัง feedback จากผู้อื่นช่วยให้คุณทราบจุดที่คุณควรปรับปรุงและพัฒนาต่อไป การฝึกฝนทักษะการสื่อสารอย่างต่อเนื่องนั้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสามารถในการนำเสนอความคิดของคุณได้ คุณลองดูนะครับ ฝึกทุกวัน คุณก็จะเก่งขึ้นทุกวัน เห็นไหมครับว่าทักษะการสื่อสารนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน หากไม่สามารถสื่อสารได้ดี คุณอาจจะพลาดโอกาสในการเติบโตและความก้าวหน้าได้ การเรียนรู้และพัฒนาทักษะการสื่อสาร ช่วยให้คุณสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ และสร้างความประทับใจเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ถ้าคุณอยากพัฒนาชีวิตให้เก่งรอบด้าน ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Mr.Qeng พัฒนาชีวิตให้เก่งรอบด้าน เพื่อรับแรงบันดาลใจเทคนิคและแนวทางที่จะช่วยให้คุณพัฒนาทักษะการสื่อสารและความสามารถอื่นๆในทุกด้านของชีวิต วันนี้ขอบคุณครับ